ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
พี่สาวสื่อเหลียนทำไมท่านคิดว่าการใช้เตาเทพท้าพิภพต่อสู้จะทำให้ข้าเอาชนะจอมปีศาจเหยียนซุนได้ หรือท่านรู้ว่าเตาเทพท้าพิภพของข้ามีพลังพิเศษ เฉินเซี่ยงกล่าวถามอันที่จริงเขาครอบครองเตาเทพท้าพิภพมานานแล้วแต่ก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีพลังพิเศษที่ใช้ในการต่อสู้มาก่อน จอมปีศาจเหยียนซุนแพ้ทางเตาหลอมที่ทรงพลัง ซึ่งเตาเทพท้าพิภพของเจ้าเป็นสมบัติวิเศษที่มีดวงชะตาสถิตอยู่ ฉะนั้นข้าเชื่อว่ามันจะเอาชนะจอมปีศาจเหยียนซุนได้ไม่ยาก อวินซือเหลียนกล่าวเฉินเซี่ยงหลังจากข้าเข้าสู่แดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ข้าก็ได้เรียนรู้เรื่องของเจ้ามากยิ่งขึ้น เนื่องด้วยอวินซือเหลียนกับซินโหรสามารถผสานความทรงจำกันได้ ดังนั้นอวินซือเหลียนจึงรู้ว่าเฉินเซี่ยงได้กลั่นสร้างดวงชะตาหกวิถีและทำให้มหาวิถีบ่มเพาะหกประการขึ้นมาในเวลานั้น อย่างไรก็ตามอวินซือเหลียนได้รู้จักชื่อเตาเทพท้าพิภพซึ่งเฉินเซี่ยงค่อนข้างมั่นใจว่าซินโหรไม่ได้รู้จักชื่อของเตาเทพท้าพิภพ ด้วยเหตุนี้จึงมีความเป็นไปได้ว่าอดีตชาติของอวินซือเหลียนได้รู้เกี่ยวกับเตาเทพท้าพิภพและนางบางทีอาจได้รู้จักกับเทพเจ้าวิถีรังสรรค์ก็เป็นได้ พี่สาวซือเหลียนท่านรู้จักเทพเจ้าวิถีรังสรรค์หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เทพเจ้าวิถีรังสรรค์ ข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนอวินซือเหลียนกล่าว แล้วท่านรู้จักเตาเทพท้าพิภพได้อย่างไร เฉินเซี่ยงถามต่อ ข้าได้รู้เกี่ยวกับเตาเทพท้าพิภพมาจากชายชราผู้หนึ่ง อวินซือเหลียนตอบเขาคนนี้เคยเป็นหนึ่งในสี่เทพเซียนแห่งทะเลเทพจักรวาล เฉินเซี่ยงค่อนข้างมั่นใจว่าชายชราที่อวินซือเหลียนพูดถึงแท้จริงก็คือเทพเจ้าวิถีรังสรรค์แต่กระนั้นเขาก็ต้องประหลาดใจในประเด็นที่ว่าเทพเจ้าวิถีรังสรรค์กลายเป็นหนึ่งในสี่เทพเซียนแห่งทะเลเทพจักรวาล สี่เทพเซียนแห่งทะเลเทพจักรวาล พี่สาวซือเหลียนในอดีตที่ท่านเป็นจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสีท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มาจากทะเลเทพจักรวาลใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามนอกจากนี้ข้ายังได้ยินว่าขุมกำลังเผ่าพันธุ์เทียนมู่มีความเกี่ยวกับพระมหาวิหารเก้าภพ ใช่ในอดีตข้าเป็นผู้เชี่ยวชาญจากทะเลเทพจักรวาลและแท้จริงเผ่าพันธุ์เทียนมู่มาจากพระมหาวิหารเก้าภพอย่างไรก็ตามพระมหาวิหารเก้าภพในปัจจุบันไม่ได้เป็นเหมือนในครั้งอดีตอีกต่อไปนี่คือเหตุผลที่ทำให้พวกเราแยกตัวออกจากพระมหาวิหารเก้าภพ แน่นอนว่าการแยกตัวของพวกเราสร้างความไม่พอใจให้กับพระมหาวิหารเก้าภพซึ่งพวกนั้นคิดว่าพวกเราสมควรอยู่กับพระมหาวิหารเก้าภพไปตลอด ดังนั้นพระมหาวิหารเก้าภพจึงมีส่วนร่วมในการปิดล้อมข้าอย่างลับๆอวินซือเหลียนกล่าว เรื่องราวในอดีตช่างซับซ้อนยิ่งนัก เฉินเซี่ยงกล่าวยามนี้เขารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเพราะดูเหมือนเทพเจ้าวิถีรังสรรค์ได้หลุดพ้นออกมาแล้วจริงๆพี่สาวซือเหลียนปัจจุบันชายชราที่ท่านพูดถึงอยู่ที่ใดหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เขาอยู่ในทวีปศักดิ์สิทธิ์อวินซือเหลียนกล่าวข้ารู้มาว่าไม่ช้าก็เร็วแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่จะต้องล่มสลาย ดังนั้นข้าจะต้องค้นหาสิ่งคัญของเผ่าพันธุ์เทียนมู่ให้พบหลังจากนั้นข้าก็จะไปจากดินแดนแห่งนี้ ทำไมดินแดนแห่งนี้จึงถูกเรียกว่าแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ หากมันใช้ชื่อนี้ก็สมควรมีความเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์เทียนมู่โดยตรงเฉินเซี่ยงกล่าวถาม ในบรรดาสี่เทพเซียนแห่งทะเลเทพจักรวาลมีเซียนเทพเทียนมู่เซียนเทพเทียนมู่เป็นผู้สร้างแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ขึ้นมาแต่ข้ารู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานั้นไม่มากนักอวินซือเหลียนกล่าวเท่าที่รู้ก็คือเผ่าพันธุ์เทียนมู่ของพวกเราได้รับมรดกจากพลังเลือดของเทพเซียนเทียนมู่และข้าคือทายาทของนาง เฉินเซี่ยงอุทานในใจอย่างลับๆเขาไม่นึกเลยว่าเรื่องราวของเผ่าพันธุ์เทียนมู่จะมีความซับซ้อนได้เพียงนี้ พี่สาวสื่อเหลียนแล้วชายชราที่ท่านเคยพบถูกเรียกว่าเทพเซียนอะไรหรือ เฉินเซี่ยงถามต่อ เขาถูกเรียกว่าเทพเซียนสันเศร้าอืมมบางทีเขาอาจเป็นเทพเจ้าวิธีรังสรรค์ที่เจ้าพูดถึงก็ได้ อวินสื่อเหลียนกล่าวปัจจุบันยังมีเทพเซียนอีกสองคนแต่ไม่มีใครรู้ว่าความเคลื่อนไหวของพวกเขา หมายความว่าเทพเซียนเทียนมู่ไม่อยู่แล้วหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามแล้วความแข็งแกร่งของสี่เทพเซียนแห่งทะเลเทพจักรวาลเป็นอย่างไร ด้วยการที่เทพเจ้าวิถีรังสรรค์ถูกผนึกประทับจึงทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกสงสัยในความแข็งแกร่งของสี่เทพเซียนแห่งทะเลเทพจักรวาล ข้าไม่รู้ความเป็นไปของเทพเซียนเทียนมู่แต่บางทีนางอาจจะยังอยู่ก็เป็นได้ อวินซือเหลียนกล่าวเฉินเซี่ยงหลังจากพวกเราได้พบกันข้าต้องการให้เจ้าช่วยค้นหาสิ่งสำคัญบางอย่างซึ่งเทพเซียนสรรสร้างกล่าวว่าบางทีเจ้าอาจช่วยเหลือข้าได้ ปัจจุบันเฉินเซี่ยงต้องการพบเจอกับเทพเจ้าวิถีรังสรรค์เป็นอย่างมากเพราะเทพเจ้าวิถีรังสรรค์อยู่ในเหตุการณ์ก่อกำเนิดของวัฏจักรท้าพิภพและเขาคาดเดาว่าเทพเจ้าวิถีรังสรรค์จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อกำเนิดวัฏจักรท้าพิภพไม่มากก็น้อย เข้าใจแล้วข้าจะรอท่านกับพี่สาวสิ้นโหรอยู่ในเมืองเฉินเย่าอย่างไรแล้วพวกท่านก็ระวังตัวในการเดินทางด้วย เฉินเซี่ยงกล่าว ยามนี้เขาสงสัยว่าสิ่งที่อวินซือเหลียนต้องการให้ช่วยค้นหาอาจจะเป็นสิ่งที่หลิวเมิ่งเอ๋อและขุมกำลังร้อยบุปผากำลังตามหาอยู่ก็เป็นได้ เจ้ารีบจัดการจอมปีศาจเหยียนซุนก่อนเถอะแม้เตาเทพท้าพิภพจะเป็นสิ่งที่เอาชนะมันได้แต่เจ้าจำเป็นต้องระวังตัวและอย่าประมาทเป็นอันขาด อวินซือเหลียนกล่าวเตือน เฉินเซี่ยงเก็บตราหยกสื่อสารและมองไปยังควันสีแดงที่ลอยอบอวลไปทั่ว เมื่ออวินซือเหลียนยืนยันว่าการใช้เตาเทพท้าพิภพต่อสู้จะทำให้เอาชนะจอมปีศาจเหยียนซุนได้ง่ายๆเฉินเซี่ยงก็รู้สึกผ่อนคลายเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามเตาเทพท้าพิภพใช้ต่อสู้ได้เพียงกับจอมปีศาจเหยียนซุนเท่านั้นเพราะปีศาจโบราณตนอื่นๆไม่ได้แพ้ทางเตาหลอมที่ทรงพลัง ขุมกำลังอื่นๆต่างหวาดกลัวจอมปีศาจเหยียนซุนจนต้องถอนกำลังอย่างรวดเร็วยามนี้พวกมันจะต้องคิดว่าเมืองเฉินเย่า กำลังจะพินาศเพราะการบุกรุกของจอมปีศาจเหยียนซุน ฉะนั้นหากข้ากำจัดจอมปีศาจเหยียนซุนได้ขุมกำลังหลายฝ่ายจะต้องประเมินความแข็งแกร่งของเมืองเฉินเย่าอีกครั้ง กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็เดินทางออกไปนอกเมืองซึ่งเขาตั้งใจว่าจะเคลื่อนไหวอย่างลับๆในขณะที่เขากำลังเดินทางออกไปนอกเมืองอี้เทียนฉู่ได้ติดต่อหาเขาโดยแจ้งว่าจอมปีศาจเหยียนซุนจะเปิดฉากโจมตีเมืองเฉินเย่าในเร็วๆนี้และเขาจะต้องรีบประเมินสถานการณ์เพื่อตัดสินใจอย่างเร่งด่วน แน่นอนอี้เทียนฉู่ไม่รู้ว่าปีศาจโบราณนี้ถูกเรียกว่าจอมปีศาจเหยียนซุนซึ่งนางรู้เพียงแค่ว่ามันคือปีศาจโบราณที่ทรงพลังแม้กระทั่งประมุขนิกายอี้เทียนก็ยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับมัน เพื่อสร้างความปั่นป่วนให้กับเมืองเฉินเย่าขุมกำลังหลายฝ่ายได้มีการกระจายข่าวเกี่ยวกับการมาของปีศาจโบราณโดยเฉพาะนิกายอี้เทียนที่ออกคำสั่งถอนกำลังโดยสั่งให้หน่วยสอดแนมกระจายข่าวนี้ก่อนจะถอนกำลังออกมา ด้วยเหตุนี้ผู้คนในเมืองเฉินเย่าจึงเกิดความตื่นตระหนกเมื่อได้เห็นกลุ่มควันสีแดงเคลื่อนเข้ามาใกล้เมืองเฉินเย่า อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่าเฉินเซี่ยงได้ออกจากเมืองและกำลังจะเผชิญหน้ากับจอมปีศาจเหยียนซุน จอมปีศาจเหยียนซุนไม่เปิดเผยตัวตนสิ่งที่ปรากฏเป็นก้อนกลุ่มลาวาที่ปะทุควันสีแดงอย่างไม่รู้จบ ควันสีแดงสามารถลอยผ่านม่านพลังป้องกันเมืองเฉินเย่าได้และยามนี้มันลอยปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าเมืองเฉินเย่า จอมปีศาจเหยียนซุนจงใจใช้ควันสีแดงแทรกซึมสู่ด้านในเมืองเฉินเย่าหลังจากนั้นมันจะกลั่นตัวเป็นก้อนกลุ่มลาวาจากควันสีแดงและจะทำการกลืนกินพฤกษามังกรต้นกำเนิด หลังจากเฉินเซี่ยงออกมานอกเมืองเขาก็ปลดปล่อยเตาเทพท้าพิภพออกมาและควบคุมให้มันทำการปลดปล่อยแรงดึงดูด แรงดึงดูดของเตาเทพท้าพิภพเป็นอำนาจพลังที่มาจากการผสานกับกระจกเทพหกวิถีจึงส่งผลให้แรงดึงดูดมีความรุนแรงอย่างมหาศาล เจ้าเป็นใคร เจ้าคิดจะทำอะไรกับข้า จอมปีศาจเหยียนซุนเปล่งเสียงผ่านกระแสจิตด้วยพลังวิญญาณเมื่อพบว่าก้อนกลุ่มควันถูกสูบหายไปโดยเตาหลอมที่ทรงพลังมันก็รู้สึกตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก ข้าเป็นใครงั้นหรือ ข้าก็คือเจ้าของมหาพฤกษายังไงเล่า เฉินเซี่ยงเย้ยหยันผ่านกระแสจิต มา เฉินเซี่ยงแค่นเสียงเพื่อกระตุ้นแรงดึงดูดของเตาเทพท้าพิภพอีกครั้ง และแล้วก้อน ก้อนกลุ่มควันกับก้อนกลุ่มลาวาก็ถูกดูดกลืนเข้าไปภายในเตาเทพท้าพิภพอย่างหมดจด เจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไมเด็กเหลือขออย่างเจ้าถึงรู้จุดอ่อนของข้า จอมปีศาจเหยียนซุนตะโกนถามอย่างเดือดดาลใครกันที่สอนให้เจ้าใช้วิธีการนี้ เป็นเทพเซียนสรรสร้างที่สอนวิธีนี้ให้กับข้าเจ้ารู้จักเขาหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามน้ำเสียงปนหัวเราะ ยามนี้เขากำลังกลับเข้าเมืองเฉินเย่าอย่างมีความสุข เมื่อควันสีแดงเลือนหายไปจากท้องฟ้าเมืองเฉินเย่าผู้คนจำนวนมากก็เริ่มสงบจิตใจลงเพราะดูเหมือนสิ่งที่พวกเขากังวลจะไม่เกิดขึ้นแล้ว เฉินเซี่ยงติดต่อหาเฒ่าแก่หวูเพื่อให้ช่วยกระจายข่าวว่าปีศาจโบราณที่ปรากฏตัวถูกเรียกว่าจอมปีศาจเหยียนซุนและปัจจุบันมันถูกจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากข่าวดังกล่าวแพร่กระจายออกไปก็ทำให้ชาวเมืองหมดสิ้นความกังวลถึงภัยคุกคาม เฉินเซี่ยงกลับเข้าสู่พฤกษามังกรต้นกำเนิดและยามนี้เขาพบว่าเมืองเฉินเย่าเริ่มกลับคืนสู่ความสงบสุขตามเดิมแล้ว การอาละวาดของเนี่ยหลิงห่วงห่วงนิกายเจ้าเทียนในครั้งก่อนสร้างเป็นความกลัวในจิตใจของชาวเมืองซึ่งหลายคนกังวลว่าเมืองเฉินเย่าอาจไม่มีความแข็งแกร่งมากพอจะรับมือกับภัยคุกคาม อย่างไรก็ตามปัจจุบันเมืองเฉินเย่าสามารถจัดการกับปีศาจโบราณได้สิ่งนี้ทำให้หลายคนคิดว่าเมืองเฉินเย่ายังมีกองกำลังที่แข็งแกร่งซุ่มซ่อนอยู่ ก่อนหน้านี้กลุ่มอำนาจและชาวเมืองได้ยินข่าวลือว่าขุมกำลังใหญ่อย่างนิกายเจ้าเทียนและนิกายอีเทียนต่างเร่งถอนกำลังออกจากเมืองเฉินเย่าเพราะพวกมันหวาดกลัวจอมปีศาจเหยียนซุน เมื่อพิจารณาประเด็นข้างต้น ก็ทำให้กลุ่มอำนาจและชาวเมืองกลับคืนความเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของเมืองเฉินเย่าดังเดิม เฉินเซี่ยงบอกให้เทียนหยวนและเฒ่าแก่หวูทำการเพิ่มเงื่อนไขในการเข้าเมืองเฉินเย่าเพื่อป้องกันไม่ให้มีสายลับของขุมกำลังมหาอำนาจแทรกซึมเข้ามาอีก เงื่อนไขการลงทะเบียนในครั้งนี้ก็คือผู้ที่ต้องการเข้าสู่เมืองจะต้องไม่มีความเกี่ยวข้องกับนิกายอีเทียนนิกายเจ้าเทียนพระวิหารหกชะตาวิหารดวงชะตาและพระมหาวิหารเก้าภพ เฉินเซี่ยงคิดว่าการดำเนินการครั้งนี้จะสามารถรับประกันความปลอดภัยของเมืองเฉินเย่าได้ชั่วคราวเพราะเขาตระหนักดีว่านิกายอีเทียนจะไม่ปล่อยเมืองเฉินเย่าเอาไว้ ด้วยการที่เมืองเฉินย่ามีตำแหน่งใกล้กับขุนเขาอีเทียนอีกทั้งยังมีสมุนไพรต้นกำเนิดเจริญเติบโตจึงทำให้ฝ่ายปกครองนิกายอีเทียนต้องการยึดครองเมืองเฉินเย่าเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันจอมปีศาจเหยียนซุนถูกกักขังอยู่ในเตาเทพท้าพิภพแม้เตาเทพท้าพิภพจะมีห้วงมิติกว้างใหญ่และสามารถแบ่งแยกห้วงมิติได้แต่เฉินเซี่ยงไม่สบายใจที่จะปล่อยมันไว้แบบนั้น อย่างไรก็ตามยามนี้เขาคิดไม่ออกว่าจะจัดการกับมันเช่นไร ทางด้านของอีเทียนฉู่ปัจจุบันนางรู้เพียงแค่ว่าเมืองเฉินเย่ามีสถานการณ์ที่ปลอดภัยโดยที่ปีศาจโบราณหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา ด้วยการที่นิกายอีเทียนสั่งการถอนกำลังก็ทำให้พวกมันไม่ได้รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เสี่ยวฉู่เจ้าพอคาดเดาได้ไหมว่าทำไมปีศาจโบราณถึงหายไปดื้อๆแบบนี้ เรื่องนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะปีศาจตนนี้มีการเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่อย่างน้อยมันจะต้องทิ้งร่องรอยให้ติดตาม ป้าหยานกล่าวปัจจุบันนางอยู่ในห้องพักของอีเทียนฉู่โดยพยายามจะวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปีศาจตนนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆหรือ อีเทียนฉู่ขมวดคิ้วการหายตัวไปอย่างกระทันหันทำให้นางสงสัยในความแข็งแกร่งของปีศาจโบราณตนนี้บางทีพวกท่านอาจประเมินความแข็งแกร่งของมันผิดไปความเป็นจริงมันอาจอ่อนแอมาก จึงทำให้เมืองเฉินเย่าจัดการได้อย่างฉับพลัน เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ กลุ่มของประมุขไม่มีทางประเมินความแข็งแกร่งของมันผิดไปและหากปีศาจตนนั้นอ่อนแอจริงพวกเขาจะกำจัดมันทิ้งทันทีป้าหยานส่ายหัวกลุ่มของประมุขค้นพบปีศาจตนนี้เมื่อสิบวันก่อนพวกเขาเฝ้าติดตามและประเมินความแข็งแกร่งของมันจนกระทั่งยืนยันได้ว่าปีศาจตนนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง ดังนั้นพวกเขาจึงเร่งทำการถอนกำลังออกจากพื้นที่ ท่านว่ายังไงนะ กลุ่มของประมุขค้นพบปีศาจโบราณเมื่อสิบวันก่อนอย่างนั้นหรือ อี้เทียนฉู่ขมวดคิ้วเป็นไปได้หรือไม่ว่าพวกนั้นจงใจล่อให้ปีศาจไปที่เมืองเฉินเย่า อืมมข้าเองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความตั้งใจของพวกเขาหรือไม่เพราะอันที่จริงนิกายเจ้าเทียนก็ค้นพบปีศาจโบราณในเวลาใกล้เคียงกับกลุ่มของประมุขบางทีมันอาจจะเป็นความตั้งใจของนิกายเจ้าเทียนก็เป็นได้ป้าหยานกล่าวเสี่ยวฉู่ข้าคิดว่ากลุ่มของประมุขไม่มีแรงจูงใจให้ทำแบบนั้นเพราะพวกเขามีพฤกษามังกรต้นกำเนิดเป็นเป้าหมายสำคัญ นินิกายเจ้าเทียนก็มีพฤกษามังกรต้นกำเนิดเป็นเป้าหมายเหมือนกันไม่ใช่หรือ อี้เทียนฉู่ถามต่อ แน่นอนว่าพวกมันมีพฤกษามังกรต้นกำเนิดเป็นเป้าหมายเช่นกันแต่ด้วยการที่นิกายอี้เทียนอยู่ใกล้กับเมืองเฉินเย่าก็อาจทำให้พวกมันคิดว่าตนเองเสียเปรียบจึงคิดจะทำลายเมืองเฉินเย่าให้สิ้นซากป้าหยานกล่าวอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการคาดเดาของข้าเท่านั้นและเหตุการณ์ที่เกิดยังคงเป็นปริศนาที่พวกเราไม่สามารถยืนยันอะไรได้ ป้าหยานหลังจากนี้กลุ่มของประมุขมีแผนจะเคลื่อนไหวอย่างไร อี้เทียนฉู่กล่าวถามจริงสิพวกนั้นไม่มีสายลับแฝงตัวอยู่ในเมืองเฉินเย่าแล้วใช่ไหม ใช่แต่ถึงกระนั้นประมุขจะไม่ล้มเลิกความตั้งใจอย่างแน่นอน คาดว่าพวกเขาจะพยายามส่งสายลับเข้าแทรกซึมอีกครั้ง ป้าหยานกล่าว อี้เทียนฉู่พยักหน้าก่อนจะควักตระหยกสื่อสารติดต่อหาเฉินเซี่ยงโดยแจ้งว่าปีศาจโบราณที่ปรากฏตัวอาจมาจากการชักนำของนิกายเจ้าเทียนขณะที่นิกายอี้เทียนจะพยายามสร้างปัญหาเพื่อยึดครองเมืองเฉินเย่า ข้อมูลที่อี้เทียนฉู่แจ้งมาไม่ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกโกรธเกรี้ยวแต่อย่างใดยามนี้เขาค่อนข้างใจเย็นเพราะการเอาชนะจอมปีศาจเหยียนซุนช่วยให้เขามีความมั่นใจมากขึ้น เฉินเซี่ยงคิดว่าหากนิกายอี้เทียนสร้างความกดดันแก่เขามากเกินไปเขาก็จะไปที่ขุนเขาอี้เทียนและปลดปล่อยจอมปีศาจเหยียนซุนออกมา เจ้านายข้าฝากบอกพวกมันด้วยว่าหากยังไม่เลิกยั่วยุเมืองเฉินเย่าพวกมันจะต้องเผชิญหายนะที่ร้ายแรง เฉินเซี่ยงกล่าวแน่นอนว่าข้าพูดจริงทำจริงข้าไม่ได้ขู่ให้พวกมันกลัวเล่นๆอี้เทียนฉู่เงียบไปครู่ปัจจุบันนางตระหนักดีว่าความสามารถของเฉินเซี่ยงเป็นสิ่งที่อยู่เหนือความคาดหมายของนาง ดังนั้นนางจึงไม่คิดสงสัยในถ้อยคำของเขา หากเขาต้องการแก้แค้นนิกายอี้เทียนอี้เทียนฉู่ก็คิดว่านิกายอี้เทียนต้องพบเจอความสูญเสียอันหนักหน่วงอย่างแน่นอน ข้าจะบอกพวกนั้นให้ อี้เทียนฉู่กล่าว หลังจากเอาชนะจอมปีศาจเหยียนซุนไดเฉินเซี่ยงก็ไม่ลืมที่จะส่งข่าวไปยังสาวงามที่อยู่ในทวีปปีศาจตะวันตก พี่สาวสื่อเหลียนจอมปีศาจเหยียนซุนถูกฆ่าจัดการเรียบร้อยแล้วและปัจจุบันมันถูกกักขังในเตาเทพท้าพิภพ เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะชายคนนี้ถูกจัดการได้ง่ายมากแต่ยามนี้ข้าไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรกับมันดี เฉินเซี่ยงเจ้าต้องส่งบัวหยกม่วงเข้าสู่เตาเทพท้าพิภพ อวินซือเหลียนกล่าวใช้วิธีเดียวกับที่เจ้าบ่มเพาะดวงชะตาหกวิธีสกัดกลั่นจอมปีศาจเหยียนซุนและให้บัวหยกม่วงดูดซับพลังงาน เฉินเซี่ยงอุทานอย่างประหลาดใจซึ่งเขาไม่ต้องการที่จะทำเช่นนั้น เนื่องด้วยจอมปีศาจเหยียนซุนเป็นปีศาจที่ทรงพลังจึงทำให้เขามองเห็นมันเป็นเครื่องมือสำหรับใช้คุกคามนิกายอี้เทียน หากเจ้าทำสำเร็จบัวหยกม่วงก็สมควรได้รับการปลุกพลัง อวินซือเหลียนกล่าวเชื่อว่าเมื่อถึงเวลานั้นบัวหยกม่วงจะช่วยเจ้าได้มาก เอาเป็นว่าข้าจะลองดู เฉินเซี่ยงกล่าวเขาคิดว่าจะลองทำตามคำแนะนำของอวินซือเหลียนดูก่อน เขามองไปที่บัวหยกม่วงในทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สองซึ่งมันฝังตัวกับจิตวิญญาณของเขาอย่างลึกซึ้งและเป็นเรื่องยากที่จะนำออกมายังดีที่เฉินเซี่ยงคิดหาวิธีได้เขาใช้กระจกเทพหกวิธีปลดปล่อยพลังของดวงแก้วชะตามิตรบังคับมันย้ายออกจากทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สองพร้อมส่งมันเข้าสู่เตาเทพท้าพิภพ การบ่มเพาะนี้จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณและพลังฟู่หยวนปริมาณมหาศาลเฮ่ออปัจจุบันข้ามีพลังวิญญาณล้นเหลือแต่ยังขาดแคลนพลังฟู่หยวน ครั้งที่เฉินเซี่ยงบ่มเพาะดวงชะตาหกวิธีเขาได้รับการสนับสนุนพลังฟู่หยวนจากสิ้นโหรและด้วยการที่มีร่างกายอื่นเป็นจำนวนมาก จึงทำให้มีพลังฟู่หยวนมากพอ ในขณะที่เฉินเซี่ยงขบคิดถึงวิธีแก้ปัญหาเขากลับพบว่าบัวหยกม่วงได้ดูดซับพลังจากจอมปีศาจเหยียนซุนโดยตรง ดูเหมือนข้าอาจใช้เพียงพลังวิญญาณเท่านั้น เฉินเซี่ยงอุทานอย่างประหลาดใจหลังจากนั้นเขาก็ทำการควบคุมเตาเทพทาพิภพเพื่อให้มันเหนี่ยวนำพลังงานจากมุกพลังวิญญาณและผลึกสวรรค์ที่กักเก็บไว้ในโกดัง ทันใดนั้นเตาเทพท้าพิภพก็เกิดการสั่นสะเทือนอย่างบ้าคลั่งแต่ยังดีที่เฉินเซี่ยงดำเนินการอยู่ด้านในพฤกษามังกรต้นกำเนิดจึงทำให้ความร้อนที่แพร่กระจายออกมาถูกยับยั้งไว้ภายในพฤกษามังกรต้นกำเนิด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ